나 이름은 나나입니다.
はい、わかりました。
ไม่ไม่นั้นภาษาญี่ปุ่นแก
อ๋อเหรอ ผิดนะ
ต้องบอกว่ากระแสของความเป็น plant based พืชกำลังมาแรงมาก เราจะมา challenge
คือเรื่องของผิวหน้าบ้างแหละใช้อะไรที่เป็นธรรมชาติกับหน้า
ใช่ เราจะใช้ หนึ่ง เดือนเต็ม
ไม่อยากเชื่อว่าที่ไทยจะมี Product ที่มีคุณภาพสูงขนาดนี้
I see, I like, I go, I get.
ดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกค น
วันนี้นะคะแนนนะคะ
นานะคะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Butterfly Twins 나 이름은 나나입니다.
はい、わかりました。
ไม่ไม่นั้นภาษาญี่ปุ่นแก
อ๋อเหรอ ผิดนะ
จะมารีวิวอะไรที่เกี่ยวกับความเกาหลีเกาหลีค่ะ ต้องบอกว่ากระแสของความเป็น plant based พืชกำลังมาแรงมาก ทุกคนพยายามจะ back to natural มากขึ้น นาแนนก็เป็นสาย challenge อยู่แล้วทุกคนทำมาหมดแล้วนะคะ
ใช่
วันนี้นะคะเราจะมา challenge คือเรื่องของผิวหน้าบ้างแหละล่าสุดดิฉันมานี่
อืม
แพ้อะไรก็ไม่รู้ไม่รู้แพ้แมส แพ้ฝุ่นละออง แพ้โควิด มันเป็นเม็ดเม็ดผดๆขึ้นมาอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันไม่หายอะแก
อืม ใช่จริง
วันนี้นะคะนาแนนก็เลยตั้งใจมากว่าจะดูแลผิวหน้าโดยที่เราเนี่ยจะใช้อะไรที่ปราศจากสารเคมีแล้วเราพยายามเฟ้นหาอะไรที่เกี่ยวกับพืชนะ
อืม เออ
แล้วสุดท้ายค่ะทุกคนเราก็ไปเจอแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะ ที่เขาเคลมว่าเขาเป็นสุดยอดของความคนแพ้ง่ายต้องใช้ของเขาอะ
เออ ใช่
ต้องใช้ของเขาเลยอะ
นั่นก็คือยี่ห้อ Groundplan นั่นเอง
Groundplan
นี่เลย
และประเด็นคือเขาอะโด่งดังมาตั้งแต่เปิดตัวที่เกาหลีแล้วคือดังมากๆที่เกาหลีขายได้เป็นล้านๆขวด
ใช่ และโชคดีตอนนี้เขามาตั้งที่ไทยแล้วเจ้าค่ะคุณผู้ชม
Yeah แล้วแฝดก็เลยไม่พลาดแน่นอนที่จะไปถอยน้องเขามาเต็มเซตเต็ม steam แบบนี้เลยนะคะคือพวกเราอะจะเก็บเครื่องสำอางที่เราเคยใช้มานะไว้ในกรุก่อน
ใช่ อืม
แล้วเราจะไม่ใช้อย่างอื่นเลยใน สามสิบ วัน
เราจะมาทดลองกัน
ใช่ เราจะใช้แค่น้อง Groundplan ตัวนี้นะหนึ่งเดือนเต็ม ใช้แล้วเป็นยังไงเห็นผลไม่ดีก็จะเห็นเลยนะว่าท้ายคลิปสิวขึ้น <laughs> หรือว่าหน้าแพ้หนักกว่าเดิม
ใช้อะไรที่เป็นธรรมชาติกับหน้า แล้วหน้าจะเปลี่ยนไปในทางไหนค่ะทุกคน
เจอกันท้ายคลิปเลย ไปไปใช้แล้วไปแล้วทุกคน
ไปล้างก่อนนะไปแล้วนะ
เอาล่ะ เราจะมาเริ่มใช้กันเลยนะคะ เราต้องล้างเครื่องสำอางกันก่อน
อ่ะ เรามาลองดูเออเป็นเนื้อเป็นบามแล้วก็มีช้อนตักมาให้ด้วย
บามๆใช่
ถูที่ตาก่อน เพราะว่าตาเราอะมีมาสคาร่าหรือเปล่าวันนี้ไม่รู้
เราทำมาสคาร่ามา
ลองดูดีว่า
ดูดีว่ามันจะออกหรือเปล่าไม่แสบตาด้วย
ออกไหม อุ๊ยอ่อนโยนมากเลยอะไม่ชอบเลยที่แบบที่เป็น oil ล้างหน้าแล้วแบบแสบๆตา
เออ จริงตัวนี้ไม่แสบตา
อืม โอเค เสร็จแล้วก็
ใช้เรา
สำลี
ใช้สำลีอย่างนี้นะคะ
เราจะอยากจุ่มน้ำนิดหน่อยอ่ะ
เช็ดพร้อมกันหนึ่งสองสาม
เช็ดเครื่องสำอางออกง่ายจริงๆ confirm ออกมาเต็มเลย
ว้า
โอเค ทีนี้เราก็มาล้างหน้าด้วยผงไข่มุกต่อเลย
เขาจะให้บีบแบบนี้นะทุกคน แล้วก็ทาทั่วหน้าเนี่ย หน้าที่หมาดๆนิดนึงอะแล้วเวลามันโดนออกซิเจนอะผงไข่มุกอะจะเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีขาว อืมเช็ดหน้าแห้งแล้วต่อไปเราก็จะใช้ตัวเป็น two in one peeling pad นะ
เขาออกแบบตัวแผ่นมาน่าสนใจมากเลยทุกคน มันมีสองด้าน อ่ะ เราลองเช็ดกันดูเลย
เราจะใช้ด้านตาข่ายก่อนเพื่อไปดักจับสิ่งสกปรกบางส่วนที่ยังหลงเหลืออยู่เห็นปะ
แล้วก็ผัดเอาพวกเซลล์ที่ตายแล้วออก
เนี่ยยังมีสีติดออกมาอยู่เลย
ทีนี้ก็จะใช้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นฝั่งเรียบ
มันจะช่วยผลัดเซลล์ผิวทำให้หน้ากระจ่างใส
และ
ใช้แค่วันละครั้ง เนี่ยมันก็จะมีอะไรติดๆออกมาอยู่อ่ะ ก็ดีมากๆเลยนะคะ
โอ้
ขั้นตอนต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเด็ดมาก เพราะว่าตอนเปิดตัวมาเนี่ยก็เรียกว่าขายได้ล้านกระปุกใช่ปะ
โอ้ตัวนี้ใช่ไหมใช่
ล้านขวด เรียกว่า twenty-four hour Secret Mist Plus นะคะ
ใช่
ตัวนี้จะเป็นสารสกัดจาก Witch Hazel นะคะ หายากมากๆ ต้องเป็นกิโลกิโลถึงจะได้ขวดหนึ่งเนอะ
ใช่ ใช่
ตัวนี้จะเหมาะกับเวลากลางวันเพราะว่าสูตร oily นะ ตัวนี้เหมาะกับเวลากลางคืนหรือสำหรับคนที่หน้าแห้งนะคะ แต่ว่าเราถอยมาทั้งสองอันเลยนะจ๊ะ
ก็จะใช้ให้ดูทั้งสอง
ใช่ พี่แนนจะใช้ตัวสำหรับหน้าแห้ง เป็นการฉีดสเปรย์แบบนี้
แบบนี้เลยนะคะ
ของนาจะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นสูตรเจล มันมีความเหมาะกับคนหน้ามันมากกว่า
ใช่ เราสองคนอ่ะ จะมันบริเวณ T-zone
โอเค และเราจะมาปิดจบตัว Secret Cream Overnight Pack นะคะ
ตัวนี้เนี่ย ซึมเร็วมาก ลองตบซียืดไหม
Oh gosh เนี่ย
อ่า มันมีความแบบว่า ยืดยืดด้วยนะ
เขา ใช่ เขาบอกว่าตัวนี้จะทำการล็อกทุกอย่างที่ถูกทาเข้าไปแล้วอะให้อยู่ในเนี้ยตลอดไม่หลุดออกเลยอืม
อืม ตลอดกาลนานเทิน
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือ routine ของนาและก็แนนนะคะ แล้วเราก็จะมี routine แบบนี้ยาวๆไปหนึ่งเดือนเลย เดี๋ยวไปดูกันนะ ว่าผ่านไปแล้วจะเป็นยังไงค่ะ
ตัวเนี้ย เวลาใช้ก็ใช้ทั่วหน้าแบบนี้เลย
I see, I like, I go, I get, no one can hold me back. I see, I like, I go, I get, go, I get, go, I get, go, I get now.
เอาล่ะทุกคนก็ครบหนึ่งเดือนเรียบร้อยแล้วนะคะของการทดลองใช้ผลิตภัณฑ์จากพืชเราจะมารีวิวกันนะคะว่าผ่านไปหนึ่งเดือนแล้วนะคะผิวหน้าเราดีขึ้นยังไงบ้างพอผ่านไปหนึ่งเดือนเรารู้สึกได้เลยนะว่าผิวหน้าเราแข็งแรงขึ้นจริงๆอ่ะอืม
อ่ะ โชว์ก่อนเลย
คือจะบอกว่าสิวผดหายไปเลยแก
หายไปเลย แล้วก็หน้าละเอียด
แล้วหน้า แล้วอาการแพ้ต่างๆอ่ะรอยแดงต่างๆคือหายเลยแล้ววันนี้เรามีสามตัว top three ที่เราชอบ
มาดูนะทุกคนตัวแรกเลย Six Sense Aroma นะคะ Cleansing Balm ตัวนี้นะ เนี่ย ในคลิปก็บอกแล้วแหละว่า
อ่า
เฮ้ย ตอนที่ล้างโชว์ทุกคนดูอ่ะ อ่อนโยนมาก แต่ในขณะเดียวกันมันลบสหมดเกลี้ยงเลย
กลิ่นดีด้วยอ่ะ
กลิ่นดี นี่ขอเปิดดมแป๊บนึง เนี่ย
กลิ่นดี
สปาชั้นนำมาตัวที่สอง First Clear two in one Peeling Pad ตัวนี้ ช่วยทำให้หน้าที่หยาบของเราโดยเฉพาะบริเวณรูขุมขนกว้างเนี้ยรูขุมขนมันเล็กลงแต่งหน้าง่ายขึ้นละมุนขึ้น
มันไม่เกิดอาการแพ้ระคายเคืองแล้วก็แสบมันอ่อนโยนจริงๆอ่ะอ่ะตัวที่สามมีเหมือนกันบ้างไหมเนี่ย
ตัวนี้ฉันว่าต้องเหมือนกันแน่ๆเพราะว่า
หนึ่งสองสาม
ทาดา
ใช่เราก็ชอบตัวนี
ตัวนี้นะคะก็คือตัว
้
twenty-four hour Secret Mist Gel Moisture นะคะ ตัวนี้
ใช่ มันจะมีสองตัวนะคะ ก็คือตัวที่เป็นสเปรย์แล้วก็ตัวที่เป็นเจล ตัวที่เป็นสเปรย์เนี่ยก็คือเหมาะกับคนหน้าแห้งแต่ว่าคนไหนที่หน้ามันผิวผสมนะคะ
อืม ค่ะ
ก็แนะนำไปที่น้องเจลเลย
ใช่ ถ้าเกิดวันไหนรู้สึกว่ากลับมาหน้าไปโดนฝุ่นละอองเจออะไรมาหรือว่าแมสอย่างเงี้ยใช้เลยจะสเปรย์ก็ได้จะใช้ตัวนี้ก็ได้
อืม
หลับไปหนึ่งตื่น พอตื่นขึ้นมาไม่ขึ้นว่ะเออไม่ขึ้นว่ะ
เออไม่ขึ้น
ทำไมตัวเนี้ยไม่มีตัวสเปรย์ แฟนตกไปแล้ว
มันดีไง
นางชอบมาก
The best ของเราอีกสองตัวนั่นก็คือที่ล้างหน้า
อ่า
มากชอบอย่างมาก Black Snow Deep Cleanser นะคะ เวลามันนวดหน้ามันรู้สึกเหมือนได้ได้เอาสิ่งสกปรกออก เวลาวนนะ
เหมือนได้ทำสปาหน้า
ใช่รู้สึกว่าใช้ตัวเนี้ยล้างหน้าแล้วสะอาด แล้วอีกตัวเป็นตัวที่แบบไม่ได้คาดฝันเลยว่าจะดีแต่ว่าซื้อมาเพราะว่าที่บ้านหมด
เออ
ก็เลยหยิบมันมาด้วยนะคะครีมกันแดดแก
อ่าฮะ
ปกติเราใช้ครีมกันแดดมาเยอะมากจะรู้สึกเหนียวเหนอะหนะไม่อยากทาตอนเช้า
อืม เออ
แต่งหน้าก็จะเริ่มเมือกขึ้นมาเพราะว่ามันกะมันไหลอะแต่ตัวเนี้ยมันเป็นแบบ
เออหน้าเมือกง่าย
มันเป็นมันคล้ายๆเป็นครีมนะแต่ทาออกไปมันวนไปวนมาหน้าผ่องและยังเหมือนมีแป้งติดที่หน้า
เออ มันเหมือนเป็น primer ให้ด้วยเนอะ
มันจะเป็นสูตร Physical Sunscreen คืออะไร มันคือตัวที่ทาแล้วไม่ได้ดูดแสงเข้าหน้า แต่เป็นตัวที่ทาแล้วสะท้อนแสงออกไปแต่ตัวที่สะท้อนแสงอะหน้าจะเงามัน
ใช่ใช่ น่าจะวอกวอก
แต่ตัวเนี้ยมันไม่เงา แต่งหน้าติดทนดีและขาวผ่องมากขึ้น
อืม
ดังนั้นตัวเนี้ย I love
เออ ดีเนาะ
ไม่อยากเชื่อว่าที่ไทยจะมี Product ที่มีคุณภาพสูงขนาดนี้ในราคาที่สัมผัสได้แล้วก็ซื้อได้ง่ายด้วยตามเคาน์เตอร์ทั่วไปเลยนะ
อืม ใช่ เออ แอบเชียร์นะเพราะใครก็ตามที่แบบว่าใช้ยาหมอมาเยอะแล้วหรือหรือผิวบางแล้วหรือว่าเป็นคุณแม่ตั้งครรภ์แนะนำผลิตภัณฑ์ของแบรนด์นี้มากๆเลยเขาทำมาเพื่อผิวบอบบางจริงๆค่ะ
ผิวบาง ฝากไว้ด้วยนะคะกับ Groundplan นะคะก็คือแนะนำจริงๆนาแนนให้ผ่าน
เฮ้ยผ่านจริงเธอจริง
ให้ผ่านทุกคน
ดี
แล้วในคลิปต่อไปนะคะนาแนนจะมารีวิวอะไรใช้แล้วดีจริงหรือเปล่าเราจะมารีวิวแบบว่าจากใจไม่ไม่มโนเองไม่
ไม่ overclaim ไม่มี
overclaim ติดตามกันด้วยนะคะกับช่องทำไงให้สวยขึ้น by Butterfly Twins ใน YouTube ชื่อ Butterfly Twins อย่างเดียววันนี้นาแนนลาไปก่อนกับผิวหน้าที่ดีขึ้นจริงๆนะทุกคน
อืมฉันประทับใจแล้วรักผิวตัวเองแล้ว
อืมขอบคุณค่ะไปแล้วนะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย